มองเป้าหมายของโครงการนี้คืออะไรครับผม
ก็มันเป็นโครงการที่สมาคมเราตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะจะสร้างสายเลือดใหม่นะครับ ก็ในโปรเจกต์โครงการเลยเป็น New Gen Next Next Gen นะ Generation ที่ สาม เราก็พยายามที่จะเลือกเอาเด็กๆที่มีความสูงแล้วก็รูปร่างดีนะครับ แล้วก็มีทักษะในการเล่นวอลเลย์บอลที่ดีในระดับหนึ่ง ไม่ถึงขนาดดีมากนะครับ แล้วก็มาฝึกนะอันนี้ก็ส่วนใหญ่เด็กที่มาเข้าโครงการก็อายุ สิบสี่ สิบห้า สิบสาม ก็มีบางคนนะครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะแต่เฉลี่ยแล้วประมาณ สิบเจ็ด นะพวก ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยยังยังไม่มาเพราะว่าหลายคนเนี่ยไปเล่นลีกนะครับแต่ก็จะพยายามคุยกับโค้ชต้นสังกัดเขาละก็ขอให้เขาซาซาก่อน อาจจะมาร่วมซ้อมสักสัปดาห์ละ วันสองวันอะไรเงี้ยครับเรามาทดสอบกันนะอย่างน้อยก็ให้ได้ ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด ได้ได้ได้รวมทีมกันบ้างนะครับเพื่อที่เตรียมตัวเพราะว่า ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยการแข่งขันของเขาประมาณเดือนกรกฎาคมอีกประมาณ หก เดือน นะซึ่งก็ ก็หลังลีกเสร็จแล้วคงจะได้ซ้อมต่อเนื่อง แต่คิดว่าช่วงนี้จะปูพื้นฐานของความเข้าใจในในเรื่องของการเล่นเรื่องของเทคนิคแล้วก็แท็กติก แล้วก็ที่สำคัญคือร่างกาย เราพยายามที่จะสร้างร่างกายเพราะว่าร่างกายมันใช้เวลาไอ้ส่วนเด็ก โปรเจกต์เนี้ยที่จะเป็นเด็กสูงๆเนี่ยเราก็จะปูพื้นฐานเยอะนะครับ เรื่องของร่างกายนะก็ต้องทำความ ทนทานของกล้ามเนื้อให้ดี แล้วก็ เรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เพราะว่าเด็กกล้ามเนื้อเขายังไม่แข็งแรงนะเรื่องของพละกำลังก็ยังไม่ดี อันนี้มันต้องใช้เวลาครับน่าจะไม่ต่ำกว่า สามสี่ เดือนนะที่จะทำให้เขาดีขึ้น แต่ส่วนใหญ่แล้ว ซ้อมผ่านไปแล้วประมาณ หกสัปดาห์หกสัปดาห์ผ่านไปแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้นที่อยู่ต่อเนื่องนะครับการบาดเจ็บก็ก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี เด็กๆชุดเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะสอน เรื่องของความเข้าใจเกมในการเล่นในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของกลเม็ดเคล็ดลับในการเล่น ในส่วนของทักษะขั้นพื้นฐานแน่นอนเราก็ฝึกเราฝึกทักษะขั้นพื้นฐานทั้งหมดเรื่องของการอ่านบอลนะเรื่องของการเคลื่อนที่ที่ถูกต้องการใช้ทักษะที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ ทุก skill ของของ skill ที่จำเป็นในการเล่นวอลเลย์บอลเนี่ยเด็กๆพวกนี้เราก็จะวางแผนในการฝึกซ้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ในทุกๆวันที่เราฝึกซ้อมนะเราจะซ้อมกันประมาณ หก วันต่อสัปดาห์นะโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ สามสิบ ชั่วโมงนะครับต่อสัปดาห์นะครับในในในหนึ่งวันเนี่ยจะแบ่งเป็นสอง part เป็นช่วงเช้าบ้างช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นตอนเช้าวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเทคนิค เพราะว่าเรา recovery มา เกินกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วเราก็สามารถที่จะลงเทคนิคได้นะครับ ก็จะเห็นว่าเด็กๆส่วนใหญ่ก็จะมีสภาพร่างกายที่สดชื่น เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปลง weight กันนะซึ่งโปรแกรมการฝึกซ้อมเนี่ยก็ได้ถูกออกแบบแล้วก็เขียนไว้เพื่อพัฒนาขีดความสามารถของเด็กๆทุกคนอยู่แล้วนะครับ นึกออกไหมพอโซนประมาณเนี้ยถ้าเราสังเกตเห็นว่าเขา เนี่ย ถูกต้องไหมถูกไหม มีเรื่องล็อกตีได้ไหม เอาไซส์ตีได้ไหม แบ็คลงตีได้ไหม โอเคไหมเรียกไหนเห็นนะ ไม่ได้ คุณได้สูงนิดนึงสูงนิดนึง